รู้ไหมครับว่า มีกลยุทธ์ทางการเงินอย่างหนึ่งที่มันทรงพลังซัดจนขับเคลื่อนตลาดโลกได้ทั้งใบเลย วันนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไร และมันทำงานยังไงกันแน่
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีจู่ๆตลาดหุ้นทั่วโลกมันถึงพร้อมใจกันเทกระจาดดิ่งลงเหวแบบไม่มีสาเหตุ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้นะครับ มันมีพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วมันก็มีชื่อเรียกของมันด้วย
เฉลยเลยแล้วกัน หนึ่งในตัวการสำคัญเลยก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Yen Carry Trade ครับ เป็นกลยุทธ์ที่พวกนักลงทุนรายใหญ่ ๆ เขาใช้กัน แล้วก็เจ้านี่แหละที่เป็นตัวการหลักเลยที่สร้างความปั่นป่วนกับตลาดโลกอยู่บ่อยๆ โอเค แล้วไอ้สูตรทำเงินที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจคอนเซปต์หลักๆ ของมันกันเลย คือหัวใจของมันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ถ้าพูดแบบบ้านๆเลยนะก็คือ ไปกู้เงินจากที่ที่ดอกเบี้ยถูกๆ แล้วเอาไปลงทุนในที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า แค่นั้นเลยครับ แล้วก็กินกำไรจากส่วนต่างตรงนั้นแหละ พูดง่ายๆคือ กู้ถูก ไปโปะแพง แล้วก็ฟันกำไรตรงกลาง แต่ก็น่าคิดนะครับ ทำไมต้องเป็นเงินเยนของญี่ปุ่นด้วยล่ะ ทำไมสกุลเงินนี้ถึงกลายมาเป็นพระเอกของเรื่องนี้ได้ คำตอบมันชัดเจนมากๆเลยครับ ดูสิครับ เป็น 10 10 ปีเลยนะ ที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเขากดดอกเบี้ยไว้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินแทบจะ0%เลย ในขณะที่ฝั่งอเมริกาให้ดอกเบี้ยสูงกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ ไอ้ช่องว่างมหาศาลตรงนี้แหละ โอ้โห มันเหมือนแม่เหล็กชั้นดีที่คอยดูดเงินจากนักลงทุนทั่วโลกเลย
เอาล่ะครับ งั้นเรามาดูกันแบบ step by step เลยดีกว่า ว่าพวกนักลงทุนรายใหญ่ อย่างกองทุน hedge fund ที่เขามีเงินเป็นภูเขาเนี่ย เขาทำกำไรจากกลยุทธ์นี้กันยังไง
กระบวนการมันมีแค่ 4 สเต็ปง่ายๆ แค่นี้เองครับ 1. ไปกู้เงินเยนที่ดอกเบี้ยถูกสุดๆ มาก่อนเลย 2. พอได้เงินมาปุ๊บ รีบขายทิ้ง แล้วไปซื้อเงินสกุลอื่นที่ดอกเบี้ยสูงกว่า อย่างดอลลาร์สหรัฐ 3. ก็เอาเงินดอลลาร์ที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงๆ และสุดท้าย 4. ก็นั่งนับเงินสบายสบายๆรอเก็บกำไรจากส่วนต่างดอกเบี้ยได้เลย เอาละมาดูตัวเลขกันจริง ๆ จัง ๆ เลยดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ สมมุติเราไปกู้เงินมา 150 ล้านเยน ที่ดอกเบี้ยจิบจิบแค่ 0.5%เสร็จแล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ ได้มา 1 ล้านดอลลาร์ถ้วนๆ จากนั้นเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในพันธบัตรอเมริกา ที่ให้ผลตอบแทนตั้ง 5.5%ทีนี้ผลตอบแทนที่ได้ก็คือ 55,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ต้นทุนดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายคืนเป็นเงินเยนเนี่ย แค่ 750,000 เยนเองนะ พอเราเอาเงิน 55,000 ดอลลาร์แลกกลับเป็นเงินเยน ที่เรทเดิมเป๊ะๆ เราจะได้เงินกลับมาถึง 8,250,000 เยน แล้วทีนี้พอหักลบกลบหนี้แล้วจะเหลือกำไรเท่าไหร่ ไปดูกัน
และนี่ครับคือผลลัพธ์กำไรเน้นๆเลย 7.5 ล้านเยน โอ้โห เหมือนเสกเงินมาจากอากาศชัดๆ เลยใช่ไหมครับ มันดูเหมือนเป็นเครื่องจักรผลิตเงินที่สมบูรณ์แบบมากๆ แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ แต่ก็นั่นแหละครับ อะไรที่มันดูดีเกินไป มักจะมีจุดอ่อนซ่อนอยู่เสมอ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกับดักที่ซ่อนอยู่มันเริ่มทำงาน คือความสำเร็จของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายแค่เส้นเดียวเลยครับ นั่นก็คืออัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินเยนจะต้องนิ่ง หรืออ่อนค่าลงเท่านั้น ถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามนี้เมื่อไหร่แล้วก็หายนะมาเยือนทันทีเลยครับ ซึ่งความเสี่ยงตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่า FX risk หรือความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเอง ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องเข้าใจให้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากไอตัวแปรเดียวที่ว่าเนี่ย มันดันเคลื่อนไหวสวนทางกับที่นักลงทุนคาดเอาไว้ อ่ะ เรามาใช้ตัวเลขชุดเดิมเป๊ะๆเลยนะ แต่คราวนี้เกิดเรื่องครับ เงินเยนดันแข็งค่าขึ้นมา จาก 150 กลายเป็น 130 เยนต่อดอลลาร์ ตอนนี้เงิน 1 ล้านดอลลาร์ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย ถึงมันจะยังเป็น 1 ล้านดอลลาร์เท่าเดิม แต่พอจะแลกกลับไปใช้หนี้เป็นเงินเยน มันแลกได้แค่ 130 ล้านเยน ไม่พอจ่ายหนี้ 150 ล้านเยนที่กู้มาตั้งแต่แรก แล้วทันใดนั้นเองครับ ไอ้กำไรที่เคยดูสวยหรูเนี่ย หายวับไปกับตาเลย กลายเป็นว่าขาดทุนยับ ขาดทุนเฉพาะเงินต้นอย่างเดียวนะครับปาเข้าไป 20 ล้านเยน ซึ่งมันมากกว่ากำไรจากดอกเบี้ยที่เคยได้มาไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เนี่ยแหละครับ คือหายนะของจริง แล้วพอความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันก็จะไปจุดชนวนสิ่งที่เรียกว่า ปฏิกิริยาลูกโซ่ ที่ลุกลามไปทั่วทั้งตลาดโลกเลยครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า Carry Trade Unwind และนี่แหละครับ คือ Domino Effect ที่ไขปริศนาที่เราคุยกันตอนแรกเลย คือแค่มีอะไรมากระตุ้นนิดเดียว อย่างเช่น ธนาคารกลางอยู่ๆก็เปลี่ยนนโยบาย นักลงทุนก็จะแตกตื่นแพนิคทันที แล้วทุกคนก็จะรีบเทขายสินทรัพย์ทุกอย่างที่มีทั่วโลก เพื่อตัดขาดทุน หนีตายกันอุตลุด แล้วก็แห่กันไปซื้อเงินเยนกลับมาเพื่อใช้หนี้ แต่ปัญหาก็คือ ยิ่งคนแห่ไปซื้อเงินเยนมากเท่าไหร่ เงินเยนมันก็ยิ่งแข็งค่าขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่เร่งให้เกิดการเทขายอย่างบ้าคลั่งไปทั่วโลกเลยครับ ทีนี้พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เราควรจะสรุปเรื่องนี้ยังไงดี แล้วเราควรมองเจ้า Yen Carry Trade เนี่ยในแง่มุมไหนกันแน่ Yen Carry Trade เนี่ยมันคือดาบสองคมของจริงเลยครับ คมด้านหนึ่ง มันคือแหล่งเงินทุนมหาศาล เป็นเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ขับเคลื่อนให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเป็นกระทิงได้ แต่คมอีกด้านหนึ่ง มันก็คือระเบิดเวลาที่ซ่อนเอาไว้ใต้พรม ที่พร้อมจะระเบิดแล้วทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมาได้ในพริบตาเดียว และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ ในวันที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังปรับเปลี่ยนนโยบายกันวุ่นวาย ระเบิดเวลาลูกนี้มันจะถูกจุดชนวนขึ้นอีกครั้งเมื่อไหร่กัน